เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เฝ้าดูแล้วมีความใจฟูและมีความสุขกับเขาจริงๆสำหรับการติดตามความสัมพันธ์ที่เรียกว่าแฟนของดาราสาวสวยเบลล่าราณีแคมเปญและนักธุรกิจหนุ่มหล่อวิลชวิณเจียรวนนท์ที่นับได้ว่าช่วงนี้ก็เป็นเวลาพักผ่อนหย่อนใจของเขาสองคนที่เบลล่าและวิลควงคู่กันตลอดเที่ยวทั่วเมืองออสเตรเลียกันสองคนที่ล่าสุดเบลล่าก็ได้เคลื่อนไหวทาง ไอ จี ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่าปล่อยให้ธรรมชาติพูดกับใจของคุณซึ่งทำเอาแฟนๆที่เฝ้าคิดถึงดาราสาวต่างเฮลั่นกับโมเมนต์นี้เพราะถึงแม้จะไม่ปรากฏภาพหวานใจหนุ่มหล่อของเบลล่าราณีแต่ทริปนี้ก็แฮปปี้มากค่ะทุกคนเพราะมันหวานยันเงาเลยสิคะเปล่าเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแม่นายแล้วว่าทำไมหายหน้าหายตาจากโลกโซเชียลไปนานถ้าแม่นายมาทีก็อัปโหลดโปรโมทสินค้าและพรีเซนเตอร์หรือรีโพสต์ก็เท่านั้นเพราะมันหวานหวานจนไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะคะในเงาก็จะเห็นพี่หมื่นล้านถือของแบบพรุงพรังเงาอันนี้ก็น่าจะเป็นกระติกน้ำของแม่นายและแม่นายก็มีการเอาหมวกของหวานใจหนุ่มหล่อมาใส่อีกด้วยบ่งบอกถึงการเป็นคู่รักที่มีความสนิทสนมกันมากหรืออีกในในหนึ่งก็คือพี่หมื่นล้านกลัวแม่นายร้อนเลยให้แม่นายใส่หมวกของเขาแทนก็ดูเหมือนว่าคุณวิวจะมองแฟนสาวบ่อยกว่ามองธรรมชาตินะคะเพราะแต่ละรูปของแม่นายก็มีมุมเผลอที่มองแล้วก็เหมือนว่าบางรูปแม่นายยังไม่เตรียมตัวเลยคุณวิวก็ลั่นชัตเตอร์ถ่ายแล้วแต่ก็ดูสวยน่ารักทุกรูปเลยนะคะคุณวิวก็เป็นทริปเที่ยวธรรมชาติที่ฮิวใจสุดๆค่ะแม่นายทักทายน้องจิงโจ้ได้น่ารักมากรูปแม่นายก็คือแฟนหนุ่มถ่ายให้แล้วพี่หมื่นล้านล่ะคะอยากจะอวดผลงานการถ่ายภาพของแม่นายบ้างหรือเปล่าภาพคู่ก็อยากจะเห็นภาพเดี่ยวของเบลล่าและวิวก็อยากจะเห็นนะคะ
เขาจำเสียงได้แล้วอะ
เราที่จะ